แฟนๆกรี๊ดสนั่น มารีพีชตอกย้ำสถานะ โพสต์ล่าสุดอะไรยังไงเอ่ย แม้จะยังไม่ยืนยันว่าเป็นแฟนกันจริงหรือเปล่า แต่ก็มีภาพมีโมเมนต์สื่อรักออกมาให้ได้เห็นกันบ่อยๆ สำหรับคู่พีชกาชัยและนางเอกสาวมารีเบรินเนอร์ ชาวเน็ตก็เผือกกันไม่หยุดงัดภาพออกมาแชร์เวลาทั้งคู่ไปไหนด้วยกันบ่อยๆ แต่ก็ยังไม่มีเอื้อนเอ่ยสถานะใดๆจากปากทั้งคู่ ล่าสุดก็มีเหตุน้องหมาสื่อรักให้ได้จับสังเกตกันอีกครั้งเมื่อพีชได้เผยภาพคู่เจ้าไฟเดย์หมาซามอยสีขาวกับภาพแคปชั่นว่าอีไฟเดย์ด้านสาวมารีเห็นแล้วก็รีบเข้ามาคอมเมนต์ส่งหัวใจรัวๆ ก็ไม่รู้ว่าส่งให้ไฟเดย์หรือส่งให้ใครกันแน่นะ